นี่คือซุ้มไม้เลื้อยนะคะ ที่รักจังตั้งใจทำเป็นทางเดินนะคะ ในสวนนั่นเอง เป็นซุ้มโค้งนะคะ ก่อนนั้นก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ ที่เฮียกับพ่อนะคะ ช่วยกันทำให้รักจัง แต่ปรากฏว่าเขาเสื่อมโทรมไปตามสภาพเนาะไม้ไผ่เขาก็จะผุพังไป รักจังก็เลยทำใหม่ขึ้นมาเป็นซุ้มเหล็กนะคะ นี่ก็เป็นซุ้มเหล็ก แล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะ หลายหลายสายพันธุ์เลย ซุ้มแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นมัทุรดาสีส้มนี่ค่ะเขาก็เริ่มขึ้นมานะคะ ออกดอกสวยงามหลายช่อแล้วนะคะ มัทุรดาเขาจะออกเป็นช่อๆนะคะ ดอกเขาจะใหญ่มากแล้วเขาจะเป็นสีส้มสวยมากเลย ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นไปกลางซุ้มแล้วนะคะกำลังจะเต็มซุ้มนี่ฝั่งนี้ขวามือนะคะ ก็จะปลูกไว้สองฝั่งซ้ายกับขวานะคะ ทางนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายก็จะไม่ โตยังไม่ทันฝั่งขวานะคะ แต่น้องก็ออกช่อดอกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูผลงานว่าช่วงที่รักจังเข้ากรุงเทพนะคะพ่อแอบทำอะไรนี่ <laughs> พ่อแอบมาปลูกต้นไม้เลื้อยอีกแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นต้นไม่รู้ว่าบวบหรือถั่วรักจังไม่แน่ใจนะคะ ต้องมาถามพ่อนี่ ปลูกไว้หลุมซ้าย หลุมขวาเพื่อที่จะมาแย่งอาณาจักรของดอกมัทุรดา นี่นี่นี่ <laughs> อันนี้จะเป็นบวบนะคะ ที่เขาเลื้อยขึ้นเองตามธรรมชาติ คือเขาเกิดเองเนาะเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นแล้วเราก็ได้กินลูกของเขาด้วยนะคะ ก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปเขาเกะกะเราก็จะเก็บเขาเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าช่วงที่รักจังไม่อยู่มันก็ห้อยต่องแต่งอย่างนี้แหละค่ะเพราะพ่อก็ไม่ได้ทำเขานะคะ ไม่ได้เก็บเขาขึ้นไปเดี๋ยวรักจังก็จะพาเขาเลื้อยขึ้นไปให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะดูสิเขาก็แย่งโซนมาทางนี้นะคะ แย่งโซนมาทางซุ้มเฟื่องฟ้า <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะคะ ซุ้มเฟื่องฟ้าก็จะมีซ้ายมีขวานะคะ ขึ้นสองฝั่งนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะให้เขาเป็นซุ้ม ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นตัว L นี่ซุ้มเป็นตัว L นะคะทำไมซุ้มเป็นตัว L เพราะว่าตรงนี้เป็นทางเดินต่อจากซุ้มโค้งนะคะ นี่ ก็จะมาเจอเฟื่องฟ้าซ้าย เฟื่องฟ้าขวานะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นซุ้ม ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตรงๆขึ้นไป ส่วนฝั่งนู้นที่เป็นหาง L ค่ะ เพราะว่าจะเป็นทางเดินในจุดที่เดินมาจากบ้านที่พ่อเป็นบ้านที่เลี้ยงไก่อยู่ใกล้เล้าไก่นะคะ ก็จะมีเดินมาทางนี้ เราก็เลยทำเสาเชื่อมกันนะคะเป็นตัวหาง L เห็นไหมคะ นี่ก็จะเดินลอดมาตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเดินผ่านซุ้มโค้งไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นซุ้มตัว L <laughs> รักจังตั้งใจจะให้ไม้เนาะเลื้อยยาวไปเลย แต่ปรากฏว่าเรามีต้นไม้ใหม่น้องใหม่มานะคะ เราก็เลยเอามาลงตรงนี้นะคะ เป็นต้น เขาเรียกว่าต้นม่วง มณีรัตน์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้องเคยออกดอกไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้คือเขาเจอฝนเขาก็ร่วงไปเนาะยังไม่ออกดอกอีก ก็เลยจะให้เขาเลื้อยขึ้นมาแจมกันเนี่ย <laughs> แจมกัน แบ่งปันพื้นที่กันก็จะ พื้นที่ข้างบนนะคะ จากตรงนี้เสานี้ก็จะให้ น้องม่วงมณีรัตน์เลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไปนะคะเลื้อยขึ้นไป <laughs> เลื้อยขึ้นไป แล้วก็มาชนข้างบนนะคะคานข้างบนฝั่งนี้ก็จะขอกินพื้นที่ของพี่เฟื่องฟ้าไปเลยนะคะกะว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ให้พี่เฟื่องฟ้าอยู่แค่ลำต้น <laughs> ตั้งตรงขึ้นมาตามเสาที่ค้ำคานตรงนี้แค่นี้ก็พอเนาะเขาก็ออกดอกสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งเขาให้เขาเป็นทรงอยู่ ตรงทรงต้นทรงเหมือนฝั่งนี้นะคะนี่เหมือนฝั่งนี้เลยค่ะก็จะให้เขา อยู่แค่นี้ก็พอนะคะ นี่อันนี้เขาจะเจอฝนนะคะดอกก็เลยไม่ดกแต่ว่าถ้าไม่มีฝนนะคะเขาแล้งเขาจะสวยเพราะว่าต้นเฟื่องฟ้าเขาจะไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะถ้าเขาออกดอกเต็มต้นฝั่งนี้ก็จะเป็นชมพูบานเย็นเขาเรียกสีบานเย็นเนาะก็จะสวยเต็มต้นเลย ฝั่งนี้ก็จะนี่ไม่เห็นดอกของน้องนี่ดอกของน้องเขาจะออก สีเข้มๆกว่าฝั่งนั้นนิดนึงนะคะจะเป็นสีแต่ดอกเขาจะเล็กกว่าฝั่งนู้นน่าจะเป็นบานเย็นเหมือนกันแต่บานเย็นจะออกไปทางแดงนะคะนี่ถ้าเขาเกิดเขาเป็นฝั่งนี้สีแดงหรือว่าสีบานเย็นเข้มกับฝั่งนี้สีบานเย็นจ๋าไปเลยจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็มี <laughs> ม่วงมณีรัตน์สีม่วงเลื้อยขึ้นไปตัดซุ้มข้างบนนะคะแล้วจะสวยงามแค่ไหนกันเชียว <laughs> ตั้งใจความตั้งใจนะคะให้สวยงามส่วนตรงนี้นะคะถ้ามัทุรดาเลื้อยขึ้นมาเต็มซุ้มตรงนี้ซุ้มโค้งเขาก็จะเป็นสีส้มอลามทั้งซุ้มเลย ติดตามชมความสวยงามของน้องตอนต่อไปนะคะ